ก่อนที่จะมาเป็นตุ๊กตานะครับหรือว่าเป็นตุ๊กตายางในสมัยนี้หรือว่าในยุคนี้ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาในคลิปนะครับอันนี้ผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าเนื้อหาใดๆก็ตามหรือว่าภาพประกอบใดๆก็ตามในคลิปนี้นะครับไม่ตรงหรือมีความคลาดเคลื่อนนะครับอันนี้ผมก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับตุ๊กตาเนี่ยหรือว่าประวัติศาสตร์ตุ๊กตายางเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญครับอันนี้ก็ต้องขออภัยเอาไว้ล่วงหน้านะครับเพราะว่าข้อมูลที่หามาได้นั้นอาจจะไม่ตรงหรือมีความคลาดเคลื่อนนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับย้อนกลับไปเมื่อสมัยคริสตศักราชที่ 8 ตามเทพนิยายกรีกเนี่ยนะครับเขาได้กล่าวไว้ว่ามีเทพเจ้าองค์หนึ่งที่ชื่อว่าไพจีเมเลียนหรือว่า Pygmalion อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันต้องอ่านว่ายังไงนะครับซึ่งกษัตริย์องค์นั้นเนี่ยนะครับได้ปั้นรูปปั้นหญิงสาวขึ้นมาและเขาก็หลงรักรูปปั้นหญิงสาวคนนั้นมากในตอนกลางวันเนี่ยก็มีการอาบน้ำแต่งตัวพารูปปั้นนั้นนะครับไปกินข้าวป้อนข้าวป้อนน้ำรวมไปถึงหาเสื้อผ้ามาใส่ให้ด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอในตอนกลางคืนกษัตริย์ไพจิมิเลียนก็นำรูปปั้นหญิงสาวคนนั้นนะครับพาไปนอนด้วยยังไม่พอนะครับตอนนอนเนี่ยพอหลับฝันนะครับก็นำนางนะครับไปฝันด้วยนะครับก็กษัตริย์องค์นั้นนะครับก็ทำแบบนี้นะครับเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับท้ายที่สุดเทพอโพไดก็เนรมิตรูปปั้นหญิงสาวดังกล่าวนะครับให้เป็นหญิงสาวขึ้นมาจริงๆนะครับเพื่อให้กษัตริย์ไพจิมิเลียนนะครับสมหวังในความรักครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตำนานที่แปลกนะครับและหลายๆคนก็คงอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับมิสเตอร์ทีก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะครับผมทีนี้นะครับต่อมาในศตวรรษที่ 15 ในยุคนี้นะครับถือว่าเป็นยุคจุดกำเนิดของตุ๊กตานะครับหรือว่า sex doll เลยก็ว่าได้เพราะว่าในยุคนี้นะครับมีนักเดินเรือชาวสเปนและก็ฝรั่งเศสต้องเดินทางรวมไปถึงกับการใช้ชีวิตอยู่บนเรือค่อนข้างยาวนานจึงทำให้บรรดาลูกเรือที่อยู่บนเรือเนี่ยเกิดความเหงาเกิดความว้าเหว่และก็เกิดความแบบคิดถึงหญิงสาวหรือว่าไม่ได้สัมผัสหญิงสาวมายาวนานก็ได้มีการนะครับนำตุ๊กตาที่เย็บขึ้นมาจากผ้านะครับจนเป็นตุ๊กตาก็ได้เอาชิ้นส่วนผ้าพวกนี้นะครับมาเย็บเย็บเย็บเข้าด้วยกันจนเป็นตุ๊กตาเพื่อใช้ในการสำเร็จความใคร่หรืออะไรต่างๆนานานะครับเพื่อเป็นการแบบแก้ปัญหาที่แบบว่าต้องอยู่บนเรือนานๆนะครับหรือว่าว้าเหว่นานๆอยู่บนเรือนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ sex doll นะครับในศตวรรษที่ 15 และต่อมาเรื่อยๆนะครับจนถึงยุคสมัยหนึ่งนะครับก็มีชาวดัตช์ขายตุ๊กตาที่ทำมาจากผ้าหรือว่าทำอะไรที่เป็นตุ๊กตาทำนองนี้นะครับให้กับชาวญี่ปุ่นนะครับในยุคสมัยลังคาคุซึ่งยุคสมัยลังคาคุเป็นยุคสมัยหนึ่งในอดีตของทางญี่ปุ่นนะครับผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามันคือยุคอะไรนะท่านนี้ถ้าเกิดว่าใครรู้ว่ามีความเป็นมาอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้นะครับและท้ายที่สุดนะครับผมไม่แน่ใจว่าจนถึงปัจจุบันนี้หรือเปล่านะครับก็ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะมีคำคำหนึ่งที่เป็นคำเปรียบเปยถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็จะเรียกว่า Dutch Wife ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็ตรงๆว่าภรรยาชาวดัตช์นะครับเป็นเสมือนกับคำเปรียบเปยที่ใช้เรียกแทนตุ๊กตายางนะครับในประเทศญี่ปุ่นปัจจุบันผมไม่แน่ใจว่าเขายังใช้คำนี้อยู่ไหมนะครับแต่ว่าตามประวัติศาสตร์หรือว่าประวัติของตุ๊กตายางเนี่ยมันมีที่มาที่ไปประมาณนี้นะครับและต่อมาเมื่อในปีคริสตศักราช 1908 ก็มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่ชื่อว่า The Sexual Life of All Time ของนายอีวานบล็อกนะครับเขาได้กล่าวในหนังสือเล่มนั้นนะครับเขากล่าวไว้ว่าในการสร้างตุ๊กตายางในสมัยก่อนนะครับเปรียบเสมือนกับการสร้างมนุษย์เทียมขึ้นมานะครับซึ่งผู้คนในยุคสมัยนั้นเนี่ยถือว่าการกระทำเช่นนี้นะครับเป็นการผิดประเวณีนะครับเพราะว่าเป็นการจำลองร่างกายมนุษย์ขึ้นมาเพื่อใช้ในการสำเร็จความใคร่นะครับผู้คนในยุคนั้นเนี่ยก็ยังรับไม่ได้นะครับเพราะว่าแบบมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรสมควรเกิดแล้วก็ประชาชนเขาก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะครับเขาก็เลยถือว่ายังเป็นเรื่องที่รับไม่ได้นะครับในยุคสมัยนั้นต่อมาอันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อเรื่องที่แบบว่าค่อนข้างพิศวงและก็หลอนนะครับน่ากลัวสุดๆอันนี้ก็กำลังจะเริ่มเข้มข้นนะครับถ้าใครที่เป็นคนขวัญอ่อนนะครับหรือว่าไม่ชอบเรื่องราวพิศวงลี้ลับนะครับอันนี้ก็มิสเตอร์ทีก็ต้องขอให้คุณนะครับกดข้ามในช่วงปีคริสตศักราชนี้ไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบในเรื่องลี้ลับหรือความหลอนหรืออะไรเนี่ยก็ลองมารับชมกันดูนะครับไปชมกันเลยดีกว่า ในปีคริสตศักราช 1918 มีศิลปินชาวออสเตรียคนหนึ่งที่ชื่อว่าออสการ์โคคอสกาซึ่งอยู่ดีๆนะครับเขาก็ได้นำตุ๊กตาที่มีขนาดเท่ากับคนจริงๆซึ่งตุ๊กตาตัวนี้นะครับเขาได้จำลองมาจากหญิงสาวผู้หนึ่งนะครับที่ชื่อว่าอัลมามาเลอร์ประมาณว่านายโคคอสกาเนี่ยหลงรักอัลมาเป็นอย่างมากนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงในความรักครั้งนี้นะครับก็เลยได้ปั้นนะครับหรือว่าสร้างตุ๊กตาขึ้นมาจำลองเป็นเธอซะเลยนะครับแต่อยู่ดีๆเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับโคคอสกานะครับก็ได้เอาตุ๊กตานะครับที่จำลองเป็นอัลมาเนี่ยนะครับไปมอบให้กับช่างทำหุ่นกระบอกนะครับที่ชื่อว่าเฮอร์ไมมุสนะครับนายเฮอร์ไมมุสเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าหน้าตารูปร่างเขาเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าผมพยายามหาข้อมูลแล้วนะครับก็ไม่พบนะครับไม่พบรูปวาดของนายเฮอร์ไมมุสเลยนะครับนายเฮอร์ไมมุสนะครับเป็นช่างทำหุ่นกระบอกชาวเยอรมันก็อยู่ดีๆโคคอสกานะครับก็นำตุ๊กตาหญิงสาวของอัลมาเนี่ยไปมอบให้กับตนเองนะครับในขณะที่เขาเนี่ยอยู่ในเดรสเดนนะครับประเทศเยอรมนีก็คืออยู่ดีๆก็เอาไปมอบให้กับช่างทำหุ่นกระบอกก็แปลกๆนะครับแล้วก็เหมือนกับว่านายโคคอสกาเนี่ยนะครับจะไม่พึงพอใจในตุ๊กตาที่ตนเองได้สร้างขึ้นมานะครับอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าตาไม่เหมือนกับตัวจริงหรือว่าอาจจะเกิดความวิตกกังวลอะไรก็ตามนะครับก็เลยเอาไปมอบให้กับนายเฮอร์ไมมุสแต่ว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยก็มีการระบุอีกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ทำลายมันทิ้งนะครับในระหว่างงานเลี้ยงซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจว่าเขานำไปมอบให้กับนายเฮอร์ไมมุสได้สำเร็จหรือยังนะครับหรือว่าทำลายทิ้งไปก่อนอันนี้ก็ประวัติศาสตร์อาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะครับตรงนี้ก็ถ้าใครเนี่ยมีข้อมูลในส่วนนี้ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับบอกผมด้วยแล้วกันรูปตุ๊กตาที่นายโคคอสกานะครับพยายามปั้นขึ้นมาเพื่อให้คล้ายคลึงกับนางสาวอัลมาเนี่ยซึ่งผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้เนี่ยหุ่นตุ๊กตาของนางอัลมาเนี่ยนะครับยังมีตัวตนหรือว่ายังมีชีวิตไม่ใช่ <laughs> ยังมีตัวตนหรือว่ายังมีตัวจริงๆจัดแสดงไว้อยู่ที่ใดนะครับอันนี้ก็ถ้าใครทราบข้อมูลนะครับก็ขอให้ช่วยกันคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยในช่วงของทศวรรษที่ 1930 ก็มีศิลปินชาวเยอรมันผู้หนึ่งนะครับชื่อว่าฮาวเบเมอร์นายฮาวเบเมอร์นะครับเป็นศิลปินของลัทธิลัทธิหนึ่งนะครับซึ่งลัทธินี้มีชื่อว่าลัทธิเหนือจริงนะครับหรือ Surrealism นะครับเป็นชื่อที่ค่อนข้างแปลกประหลาดนะครับผมเกิดมาจนทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เคยได้ยินชื่อนะครับก็คืออยู่ๆมาวันหนึ่งเนี่ยนะครับนายฮาวเบลเมอร์นะครับออกมาประกาศนะครับหรือว่าออกมาแถลงการว่าเขาเนี่ยมี sex doll นะครับหรือว่าเขาเนี่ยมีตุ๊กตาและก็ยังบอกอีกว่าตุ๊กตาของเขาเนี่ยเป็นตุ๊กตาที่สมจริงมากที่สุดในขณะนั้นนะครับและในอนาคตเขาเนี่ยจะเป็นจุดกำเนิดของการทำตุ๊กตาหรือ sex doll นะครับที่สมจริงมากขึ้นกว่านี้ไปอีกนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับนายฮาวเบเมอร์เนี่ยก็ได้สร้างตุ๊กตาขึ้นมานะครับทั้งหมด3ตัวนะครับในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่นะและท้ายที่สุดนะครับก็เนื่องจากเขาเป็นศิลปินนะครับและเขาก็ได้สร้าง sex doll ขึ้นมา3ตัวแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยในยุคสมัยนั้นนะก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในวงการศิลปินอย่างมากนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยยังเป็นที่อาจจะยังเป็นไม่เป็นที่ยอมรับนะครับก็เลยทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาว่านายฮาวเบเมอร์เนี่ยทำอย่างนั้นไปทำไมนะครับถ้าฟัง Mister Tree เล่าตอนนี้เนี่ยก็เพื่อนๆหรือว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับก็อาจจะคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับที่เขาเป็นศิลปินแล้วเขาจะทำ sex doll หรือทำตุ๊กตาอะไรพวกนี้ขึ้นมาแต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตุ๊กตาแต่ละตัวที่เขาสร้างมาเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรหลอนนะครับไม่รู้ว่าเขาต้องการจะสร้างตุ๊กตามาเพื่อสำเร็จความใคร่หรือเขาจะสร้างตุ๊กตามาเพื่อให้มันเกิดตำนานหลอนครับเดี๋ยวเรามาดูรูปไปตามๆกันเลยนะครับแต่ละรูปเนี่ยก็แบบว่าคือแบบว่าหลอนอะเหมือนถ้าใครเคยเล่นพวกเกมหลอนๆหรือเกมผีหรืออะไรพวกนี้ก็จะเห็นว่าพวกนี้เนี่ยมันเราอาจจะเคยเห็นมันผ่านมาบ้างนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่านายฮาวเบเมอร์เนี่ยเขามีจินตนาการล้ำเลิศหรือว่าอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าผมเห็นแล้วแบบโอ้ยนะครับจากการที่เล่นน้องตุ๊กตามาหลายตัวนะครับเจอตุ๊กตาที่ฮาวเบเมอร์เนี่ยนะครับเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยผมบอกเลยว่ามีหลอนนะครับก็อย่าดูคลิปนี้ตอนดึกนะครับเพราะว่าหลอนจริงๆนะครับกับตุ๊กตาทั้ง3ตัวของนายฮาวเบลเมอร์นะครับผม
A few moments later.
โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยหลังจากนี้ไปเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรที่เกี่ยวกับการหลอนๆหรือน่ากลัวแล้วนะครับก็รับฟังรับชมกันได้อย่างสบายใจแล้วนะครับก็คือในคริสตศักราช 1941 นี้นะครับมีการกล่าวเอาไว้ว่าในยุคสมัยนั้นนะครับมีโครงการหนึ่งครับที่ชื่อว่าโครงการบอกิลนะครับหรือว่าบอกิลโปรเจกต์ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับโดยนาซีนะครับมีคำสั่งให้ผลิตตุ๊กตาประเภทนี้นะครับเพื่อใช้ขึ้นในกองทัพโดยเฉพาะตุ๊กตาที่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็ได้มีการกำหนดสเปคตามที่เขาชอบนะครับก็คือผมเนี่ยต้องมีสีบรอนซ์นะครับตาเนี่ยต้องมีสีฟ้ามีปากแล้วก็มีหน้าอกที่ใหญ่นะครับเพื่อให้เหล่าทหารเนี่ยได้ใช้บรรเทาหรือใช้ผ่อนคลายนะครับความเครียดจากความต้องการทางเพศของตนเองซึ่งโครงการนี้เนี่ยถือว่าเป็นโครงการลับสุดยอดของกองทัพนาซีในยุคสมัยนั้นเลยก็ว่าได้แล้วก็ในโครงการนี้เนี่ยมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเจไฮมี่เลสซาชีนะครับอันนี้คือถ้าต้องอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับมันเป็นภาษาที่อ่านยากนะครับให้แปลตรงๆแล้วนั่นก็คือความลับยิ่งกว่าลับสุดยอดนะครับโอ้โห ไม่รู้ว่าจะรับไปไหนนะครับกับตุ๊กตานะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในยุคสมัยนั้นนะแต่ว่าหลังจากเรื่องนี้เนี่ยนะครับได้ถูกเปิดเผยก็มีหลายๆคนนะครับวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ไม่แน่ใจว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้นั้นมันเป็นจริงหรือว่ามันเป็นเรื่องหลอกลวงนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่สามารถมีใครยืนยันหรือว่าพิสูจน์ได้ว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องหลอกลวงนะครับอันนี้ก็ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับทีนี้ก็มาเรื่อยๆนะครับเหตุการณ์ก็มาจนถึงยุคปีคริสตศักราชนะครับ 1950 ตุ๊กตานะครับหรือว่า sex doll นะครับก็เริ่มมีการใช้มากขึ้นในเชิงพาณิชย์นะครับหรือว่าในเชิงการค้าขายทำธุรกิจกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมีการสร้างตุ๊กตาในยุคนี้นะครับที่มีชื่อว่าบายลิลลี่นะครับหรือว่าบิลลิลลี่อันนี้ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะซึ่งตุ๊กตาลิลลี่เนี่ยมันดูคล้ายๆกับตุ๊กตาบาร์บี้นะครับหลายๆคนก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจนะครับหรือว่าเป็นจุดกำเนิดของตุ๊กตาบาร์บี้ในยุคสมัยนี้นั่นเองนะครับก็มีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ตุ๊กตาบาร์บี้จริงๆนะครับและหลังจากนั้นนะครับต่อมาเรื่อยๆนะครับจนไปถึงช่วงปลายทศวรรษที่ 1970 นะครับตุ๊กตานะครับก็ได้เริ่มมีการแพร่หลายนะครับได้เริ่มมีการเปลี่ยนวัตถุดิบในการใช้ในการผลิตมากขึ้นนะครับมีตั้งแต่การใช้ไวนิลนะครับใช้ลาเท็กซ์และท้ายที่สุดก็เริ่มมีการใช้ซิลิโคนในการผลิต sex doll ขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับซิลิโคนนั้นถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดในยุคนั้นนะครับเพราะว่ามีความนุ่มนวลและก็มีความสมจริงกันมากขึ้นแต่แปลกมากนะครับที่ไม่มีการใช้ยางประเภท TPE นะครับผมเองก็สงสัยว่า TPE เนี่ยมันอาจจะเพิ่งมามีขึ้นในยุคสมัยเมื่อไม่กี่ปีมานี้นะครับเป็นยางที่สามารถช่วยลดต้นทุนในการผลิตนะครับทำให้เราสามารถครอบครองตุ๊กตายางประเภท TPE ได้ในราคาถูกเหตุการณ์นะครับก็ผ่านมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่สมัยยุค 1985 เป็นต้นมานะครับก็จะเริ่มมีบริษัทหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นทางโซนของยุโรปอเมริการวมไปถึงประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็มีการ เริ่มผลิตตุ๊กตานะครับตุ๊กตายางขึ้นมามากขึ้นนะครับจนมาถึงยุคหนึ่งก็คือในยุคปีสมัยปี 2010 นะครับมีบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Two Companion นะครับได้พัฒนา sex robot นะครับก็คือจะเรียกว่าตุ๊กตายางก็ไม่น่าใช่นะเรียกว่าหุ่นยนต์ sex หรือว่า sex robot แล้วกันนะครับขึ้นมา 1 ตัวนะครับชื่อว่า Roxy ซึ่ง Roxy เนี่ยเป็น sex robot ที่มีความชาญฉลาดนะครับเพราะว่าบริษัทนี้เนี่ยนะครับเขาได้มีการใส่ AI เข้าไปในตัวของ Roxy และก็ Roxy เนี่ยมีสามารถตอบสนองความต้องการของมนุษย์ได้ด้วยแล้วก็มีการเรียนรู้และจดจำว่าเจ้าของของเขาเนี่ยมีการชอบหรือไม่ชอบในสิ่งอะไรใดๆนะครับก็ถือว่าในยุคสมัยปี 2010 นั้นเนี่ยบริษัท Two Companion และก็ Roxy เนี่ยค่อนข้างที่จะปฏิวัติวงการของตุ๊กตานะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยก็มีความประหลาดใจนะครับตื่นตระหนกตกใจในเทคโนโลยีในยุคสมัยนั้นนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าบริษัทนี้นะครับ Two Companion และก็ Roxy เนี่ยจะยังมีตัวตนอยู่ไหมนะครับหรือว่าจะยังพัฒนาอยู่หรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนชื่อบริษัทอะไรไปแล้วนะครับซึ่งผมพยายามหาข้อมูลแล้วนะครับผมก็ไม่ได้เจอข้อมูลอะไรไปมากกว่านี้นะครับอันนี้คือถ้าใครทราบข้อมูลก็รบกวนช่วยคอมเมนต์นะครับด้านล่างให้ Mr. T ด้วยนะครับ แต่ความน่าตื่นเต้นของยุคสมัยปี 2021 เนี่ยไม่ได้มีแค่ว่าจีนบุกไปตีตลาดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับในจีนเนี่ยมีบริษัทผลิตตุ๊กตานะครับมากมายหลายแบรนด์นะครับเป็น10 แบรนด์เลยก็ได้นะครับแต่ว่าเริ่มมีบางแบรนด์และเริ่มจะก้าวผ่านเทคโนโลยีการผลิตตุ๊กตานะครับแล้วก็เริ่มไปจริงจังกับการผลิต sex robot นะครับก็คือในตอนนี้เนี่ยนะครับบริษัทบางบริษัทของประเทศจีนนะครับก็มีการเริ่มผลิตรวมไปถึงเริ่มมีการวิจัย sex robot กันมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นในคลิปที่ผมกำลังจะขึ้นหลังจากนี้นะครับ
I'm here.
What's your name?
What's wrong?
Hello, what's your name?
Emma.
Do you love me?
I love you so much. You make me crazy.
Do you have boyfriend?
ตุ๊กตาตัวที่ผมขึ้นนี้นะครับก็มีการสามารถที่
My boyfriend is the master.
จะพูดโต้ตอบและก็ตอบสนองมนุษย์ได้นะครับ ไม่ว่าเราจะพูดอะไรไปนะครับก็จะสามารถโต้ตอบสนองกลับมา
Who is your father?
He's a computer engineer in the all-intelligent robot technology.
ได้นะครับก็ ตัวที่เห็นเนี่ยได้รับ การพัฒนาโดยบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับน่าจะชื่อว่า AI Tech หรือ AI อะไรสักอย่างนะครับที่ผมขึ้นมาให้นะครับและที่สำคัญเนี่ยบริษัทนี้เนี่ยนะครับก็มีการ
What's the date today?
ผลิตตุ๊กตาที่เป็น sex robot นะครับให้กับลูกค้านะครับหลายๆที่รวมไปถึงร้านต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยให้มีการเอาไปเป็นพนักงานต้อนรับนะครับที่ใช้แทนมนุษย์จริงๆแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีและการประดิษฐ์ที่แปลกนะครับอาจจะยังไม่ถึงขั้นเอามาใช้เพื่อเป็นการตอบสนองการมีอะไรกับมนุษย์เรานะครับแต่ว่าก็เริ่มมีการใช้อย่างแพร่หลายในรูปแบบของการที่เป็นหุ่นยนต์ต้อนรับนะครับหรือว่าเป็นพนักงานต้อนรับบ้างแล้วนะครับในที่ประเทศจีนนะครับในอนาคตเนี่ยอีกไม่น่าจะเกิน10ปี20ปีนะครับก็เราอาจจะได้เห็นตุ๊กตายางนะครับเวอร์ชันที่เป็นหุ่นยนต์ AI เพื่อมาใช้ในการตอบสนองความต้องการของมนุษย์จริงๆก็ได้นะครับโอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Mr. T นะครับจนจบก็ขอให้คลิปนี้นะครับช่วยเป็นการให้ความรู้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ ถ้าคลิปนี้นะครับถูกใจท่านผู้ชมนะครับหรือว่าโดนใจท่านผู้ชมเนี่ยก็ขอให้ช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง หรือกด Subscribe Channel ให้ Mr. T ด้วยนะครับเพื่อให้ Channel ของ Mr. T นะครับได้มีโอกาสเติบโตขึ้นไปในอนาคตนะครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำคอนเทนต์หรือจะทำคลิปอะไรพวกนี้นะครับมาให้ดูกันบ่อยๆนะครับรวมไปถึงกับการรีวิวตุ๊กตาด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่คอยเป็นกำลังใจนะครับคอยกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ให้ Channel Mr. T นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Mr. T ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ